เอาเว้ยพวกเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปากทางขึ้นเป็นตีนเขาทางขึ้นภูกระดึงแล้วก่อนจะถามว่าพร้อมกูจะอธิบาย detail ให้ฟังก่อนกูมาดูโลแล้วทางขึ้นเขาภูกระดึงเนี่ย ระยะทางแรกเนี่ยประมาณ6กิโล ความชันก็แตกต่างกันไป ความชันที่ 5-6 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจะโคตรชันเลยแบบชันสัสๆพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแม่งไม่จบนะเว้ย แม่งต้องเดินเท้าแบบ เป็นแบบทางลาดอีก3โลรวมเป็น9โล ไม่ไหวออกก่อนเลยตอนนี้มึงอ่ะ
อ๋อเหรอได้เลยโอเค
เฮ้ย
มึงบอกกูเองอ่ะ
เว้ย
โอ้ยไปได้เมื่อยตั้งแต่2 โลแรกแล้ว
กูก็แอบเป็นห่วงพวกมึงไม่ได้เพราะว่าคือมันโหดจริงมันมีความเหนื่อยกูก็เลยแบบ กูต้องจ้างพรานเก่ามาคนนึง เป็นพรานเก่าเป็นแบบว่า คนที่คอยดูแลพวกมึงดีกว่าเฮียครับ ครับอันนี้เป็นพราน
ว2 ว2 ว2เคลียร์เขาให้หมดคนตกยอดเขา7คนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปดู
ทางนี้ครับพี่
เฮ้ยเขาแต่งตัวมันหนังเรื่องมิตตี้เลยอ่ะ
เรื่องอะไรไม่เคยดู ก่อนจะขึ้นเขาต้องมีความพร้อม พวกเราพร้อมขนาดไหน
พร้อมมากครับพี่
นี่แต่งตัวแบบนี้ขึ้นเขาอ่ะ
อ้าวต่างกับพี่ตรงไหนอ่ะ
คล้ายๆกัน
นั่นแหละพูดไม่ถูกตัวเอง
แต่พี่เขาชินแล้วไง
อ๋อชิวๆสบายๆพี่เป็นห่วงพวกผมใช่ไหมล่ะ
พี่ครับข้างบนหนาวไหมครับ
ข้างบนอย่าใช้คำว่าหนาว
เฮ้ย
เพราะว่าผมเห็นพี่ใส่คอเต่าพี่
แซว
ผมจะได้เปลี่ยนเครื่องแต่ง
ผ้ามันคอมันไม่เห็นคอเขามันพันคอพี่อยู่
คอพี่เขาสั้นเขาอ้วน
เนี่ยไม่รู้ว่าผ้าพันคอหรือผ้าพันเข่าอะปิดมัน
เรื่องแฟชั่น
พี่น้องเล่นอย่างนี้กันทุกที่เลยปะเนี่ย
หยอกหยอกพี่
น้องเล่นอย่างนี้ทุกที่ไม่ไหวนะเจ้าหน้าที่ตายนะ เจ้าหน้าที่จมมันเนี่ย
หยอกหยอก
เฮ้ยงัดเจ้าหน้าที่หน่อยโอ้พี่มากี่ปีแล้วเนี่ยทำงานมากี่ปีแล้ว
เอาเรื่องหนาวก่อน
เฮ้ยคนอื่นเลย
หนาวหนาวหนาว
อย่าถามว่าที่นั่นหนาวไม่หนาว
ทำไมอะพี่
รู้จักเอเวอเรสต์ไหม
รู้จักครับ
เออมันเป็นไงวะ
ยอดเขาอันดับหนึ่งที่มันหนาว
กูอยู่แต่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย
เสครับได้ข่าวว่าข้างบนทากมันเยอะถ้าทากเกาะนี่ต้องทำไงครับ
ทากเกาะ
ใช่
ชวนทำไมครับเส เสชวนคำพูดทำไมครับ
มันเป็นเรื่องเด็กๆสำหรับพี่เฮียเลย ทากสดมาก ทากโคตรสด เพิ่งรู้ว่ามีทากเมื่อกี้
อันนี้ไม้เอาไว้ทำอะไรครับเส
ไม้นี้
อ๋อไม้แค่ฟันเสครับ กินข้าวมาดูดิ ฟันเขาเนี่ยเพิ่งกินข้าวมาใช่ไหม
make sense อยู่
ฟันแคะ
นี่เล่นแบบนี้กันทุกที่เลย
ขอโทษครับ
ทุกที่เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวบ้องบังหน้า
โอเค
เอาหลบมาทางนี้หน่อย
อันนี้ไม้หาบไม้หาบ
อะไร ไม้นี้
ไม้หาบ
เข้าใจกันผิดแล้ว
ใช่เหรอ
เข้าใจกันผิดแล้ว
ผมไม่ใช่เอาไว้หาบ
อันนี้ไม้หาบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแล้วมันใช้ยังไงครับเส
ง่ายมาก
ทำไง
ตั้งลำไปให้ตรงๆแนว45 องศา
อ๋อคงเป็นแบบระดับวิ
เครื่องดนตรีเหรอที่จะระดู
ไม่ใช่
มันเคยเห็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ไม่ได้ใช้แบบนั้น
อ้าวแล้วใช้ไงเส
ไม้ที่ใช้2คนหัวกับหาง ผมนี่อยู่หัว
ครับผม
อีกคนอยู่หาง
หางทำหน้าที่
จะเด็ดจุด
เดี๋ยว
ฝุ่นเขาต้องเป่าไม่ใช่ดูดเข้า
เป็นไร ผมเข้าตา ผมเข้าเหรอ
ควันมันย้อนเลยแสบตา
ควันอะไรฝุ่นมันย้อน
แต่เที่ยงเราไม่พาพวกกูขึ้นแล้วจริง
ฮะ กูเพิ่งลงเมงไม่กูพัก กูเพิ่งลงเมงไม่กูพักเลยไอ้สัส
ตอนนี้ก็ ถึงจุดแรกแล้วจุดแรกเขาเรียกว่าซัมแฮก
ซัมแฮก
ซัมแฮกตามชื่อเลยซัมแฮกแฮกไหมแฮกแฮกอยู่นะ
หอบแฮกแฮกเลย
ไหวกันหรือเปล่า
เฮ้ยไหวครับ
เสมา
ไหวนะ
ครับ
ขึ้นมารอตั้งนานแล้วเนี่ยนี่ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนี่คอยลงโอ้โห ขึ้นลงลงขึ้นลงลงคอยลงไปดูโอเคก็มาถึงจุดพักแรกกันแล้วก็ให้ทุกคนพักผ่อนนะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นพารากอน สยามเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยตังมีกันแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับเส
มีอยู่คนละสอง
ผมนี่ฟิตมากเลยเส ร้อนทำไม
เชียร์เพื่อนเหรอ
ไม้ทำตีน
โอ้ย
นี่ก็เป็น จุดแรกเขาเรียกว่าซัมแฮก
อากาศดีมากครับ
คิดว่าเดินขึ้นมาถึงยอดภูไหวไหม
โจสบาย
เดินเดินอยู่ถ่ายๆอยู่แล้วอาจจะเจอสัตว์เลื้อยคลานบางประเภทแล้วอาจจะแพนกล้องไปเห็นนะฮะมันก็จะมีอยู่ตัวสองตัว
นี่พอเราอยู่ที่สูงๆเนี่ย พอเราตะโกนมันจะมีเสียงสะท้อนกลับ
ตา ขี้เลขี้เลฟันยาวปากเหม็นฟันเหลืองฟันก็ยาวฟันก็ไม่แปรงโอ้โห
ลูกไหนวะเฮ้ย
ลุงลูกหาบนี่ฟิตมากครับโหถ้า ใครบอกว่าหูแก่แล้วไม่มีแรงเนี่ยดูจากลุงลูกหาบนี่นะสุดยอดมากดูครับ
เป็นไงบ้างครับหนักไหมครับ สู้เนาะ เพราะว่าใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมก็ขึ้นมาก็ เหนื่อยนิดหน่อยครับไม่เหนื่อยมากนะครับสบายๆเพราะว่าผมก็เห็นเพื่อนๆเขาเหนื่อยล้ากันเยอะนะครับเห็นเหนื่อยล้าไม่มีแรงกันบ้างโน่นนี่นั่นไม่มีบ้างผมก็อาสานะครับเอาสัมภาระผมก็แบกสัมภาระขึ้นมาด้วยของแบกนิดหน่อยครับไม่เยอะนิดหน่อยแค่นี้เอง นะครับนิดหน่อยขึ้นมา เดี๋ยวผมไปต่อก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับอีก5 ชั่วโมง
น้ำไหมครับ
เฮ้ยจำไม่ได้เหรอ
น้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มะกอกฮะเปรี้ยว
ไม่ต้องเกรงใจแลกกับเบอร์โทรครับ อันนี้เบาๆเหรอ
โอ้นี่เบามากเลยมีชันกว่านี้ไหมล่ะ ฮะมีไหมเบียร์ ข้างหน้าเหรอเธอรู้กูจะได้ไม่ไปอ่ะ
เอา โถกูนึกว่าเก่ง
ความรุ่งเรือง
ความยากจนสิ่งไหน เยอะ แบบอาจจะว่าสั่นกันลงแบบนี้
ความเนืองความยากจน ในคนเข้าใจ
เดี๋ยวเสเอออย่างเดียวเลยเสไม่มีเนื้อร้องเลยเสเอออย่างเดียวเลยอ่ะ เสไม่ช่วยก๊อฟร้องเลย
มัวแต่ไปจำท่อนเอื้อน
มาร้องเพลง
อ้าว
ใจ เมืองนั้นมีความสีวิไล มีภูเขาต้นน้ำลำธารคนหากิน
สัตว์ก็หากิน
เราต้องเจอจะเป็นเบียดกันต้นไม้งามก็งดงามเรามาเจอกันมาใส่เป็นงดงาม
ทุกชีวิต ต้นไม้มีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่าเฮ้ยเราร้องได้กันหมดงี้เราคนละท่อนเลยคนจะหาเกณฑ์มาใจก็หาเกณฑ์
เดี๋ยว ฮับฟันบ้านไหน
เพลงอะไรมึง
เพลงเดียวกันนั่นแหละ ฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคอ่ะคนละท่อน
ชีวิตสัมพันธ์คนละท่อน
คนละท่อนนี่ว่าตีมัน
ท่อนเนื้อร้องไม่ใช่ท่อนไม้
ร้องชีวิตสัมพันธ์คนละท่อน
โอเค
ต้นไม้งามคนหนึ่งงดงามมันแล้วมาเบียดใจมาเบียดเป็นบ้างไปจะมาเลยจะไม่ใจแล้วมันเถิดไปแล้วจึงใน
ลิ้นมึงมันเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
มีสัตว์ป่าท่อนของมึง
ชัดอยู่ท่อนเดียวไอ้สัตว์ มีสัตว์ป่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ชัดคำเดียวเฮ้ยตามร้องได้ก๊อฟ สัตว์
ร้องก่อน
เนี่ย
คนก็หากินสัตว์ก็หากินคนก็หากิน หากินโอ้ยหากินบ่ได้ดอก
คนละเพลง คนละเพลง
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยโถ่
Waduh, boleh lagi aku letih dah ni.
ดึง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 
Waduh, waduh, boleh dah aku letih jalan ya.
ไอ้สัตว์กูอะมั่วไป มึงเอาอะไรไปแปลวะ
กูบ่นเมื่อกี้เดินเดินไปเถอะ อย่าล้อกันเลย
อันนี้ก็ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว
ครับผม
ขึ้นมาก็อันนี้เป็นของการกินที่ใช้คำว่าที่นี่จะเห็นผ่านตากันเยอะมากพวกไข่
ไหนลอง
ดอง
ชิมเลยได้ไหม
ได้
ไม่มีรสชาติเลยเปลือกไข่
ไอเจมส์
ไข่ก็กินเปลือกไข่กันล่ะ แต่ว่าเห็นบอกว่าคุณก๊อฟนี่จะมีอะไรมาเล่นกันเพื่อน
ก็คือผมเนี่ยเจ้าแห่งเกมอยู่แล้ว เอ้าผมพูดอะไรผิดถึงตาขวางอะไรผม
มึงถุยไข่มาหากูเนี่ย
ขอโทษเกมนี้เลยไข่พาจน ไข่พาจนยังไงจำเงิน200ที่อาจารย์ปุ้ยให้ได้ไหมติดตัวไว้
หมดตั้งแต่โค้งแรกแล้วกูอะ
เหรอ
หมดแล้วเติมไปด้วยเนี่ยกู
เอาไปให้ผู้หญิงแล้วดิเจอผู้หญิงเหรอ
ก็แม่ค้าเป็นผู้หญิงก็ต้องจ่ายให้ผู้หญิงสิ
ไอ้ที่พอเงินมึงหมดกูชอบคิดว่ามึงเอาไปให้ผู้หญิงตลอดเลยนะเนี่ย
มันเป็นสายเสเขาสายเป้สายเป้
นั่นแหละจำได้ไหมยังอยู่กันไหมไอ้ที่นี่หมดแล้วยังพอมีเหลือกันไหม
ยืม
บริหารกันเองยืมกันเองก็คือในเนี้ยมีไข่นกกระทา ทอดอยู่ไล่กินไปคนละใบคนละใบคนละใบ ใบสุดท้ายจ่ายตังค์เริ่มเลย
อ่ะไม้เริ่มที่ฝั่งผมเจม500ครับคนแรก
เปิดแล้วจิ้มจิ้มแล้วใส่ปาก
เปิดทุกครั้งนะเปิด
เจมโดนแน่เจมโดนแน่
ตามด้วยเบียร์สดไปไวๆครับมา
รอดครับรอดครับ
ก่อน
ก่อน
หมดหมดไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งหมดให้เหลือสองใบ
รอดแล้วกูรอดแล้ว
จิ้มแล้วกินใบสุดท้ายจ่ายตังค์
ไอ้บางมึงชอบไม่ใช่เหรอเล่นเกมเนี่ย
ไอ้ยัดเส
หมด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 แล้วน้ำลายลงกันไปเต็มเลยนะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ไตไต
หลังไม่ดีแล้ว
ไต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 
เลยเนี่ย
ไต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 
หลังไม่ดีแล้วเนี่ย
ลุ้นเสลุ้นเป็นไพ่เลย
หมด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 
หมด
หมด
หมดว่ะ
หมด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 
ใบสุดท้ายจ่ายตังค์ใคร
ไอ้ตาย
ไตไต70 บาท
ไอ้ตายเคลียร์
ไตเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่200เหลือเท่าไหร่
100
ไป70 บาท
เอาแล้วมึงเหลือ30แล้วมึงจะถึงข้างบนไหมเนี่ย
เราตัดพี่ตัดน้องกันสักพักหนึ่งนะ ไม่ต้องมาใกล้กูนะถ้าไม่มีเงินอะไรไม่ต้องมายืมตังกูนะตอนนี้เราไม่ได้พี่น้องกันแล้วนะ
โอเคไป ต่อ
3 ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงประมาณจุดที่3
ประมง
ก็เริ่มหยุดบ่อยขึ้นแล้ว เสียงเพลงก็เริ่มลดน้อยลงไป แต่ละคนก็ เงียบขรึมขึ้นมาซะเฉยๆ เดี๋ยวดูต่อไปฮะ เสก็ไม่ค่อยพูดแล้ว
อะไร เสร็จยังเนี่ยคุณต้า
อ๋อ รอคุณต้า
โอเคครับผม
โอ้ยคุณต้าดูอ่อนแรงมากกว่าเพื่อนๆนะครับ
ก็ผมผอมแห้งแรงน้อยครับ
นี่มันใกล้มากเลยนะครับน้องผมเนี่ย9 โลเองเนี่ย
ผมก็รู้สึกลำบากใจที่เป็นตัวถ่วงให้กับทีม
เสียเวลาครับ เสร็จแล้วรีบตามมาเดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อน
ได้ครับ
พอแล้วพอจะแพ้อย่าแพ้
อะไรอย่างนี้แหละ อะไรอย่างนี้แหละ
วิ่งออกจากจุดนั้นน่ะ
อะไรอย่างนี้แหละอย่าแพ้อย่าแพ้ดิ กูจะเอาอะไรอย่างนี้
แล้ว
แพ้แล้วหมดสภาพ
โอ้ยเส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หวานหวานเลยอ่ะ
ไม่เราหาไฟมาแบบ
ตอนนี้มันเล่นมุกอยู่ ให้คนมาสนใจว่ามันตายไปแล้ว เดี๋ยวไม่สนใจหนีขึ้นไป
เฮ้ยพวกมึงต่อแถวพวกมึงต่อแถวเลย
เฮ้ยเล่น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 ทางภาษา
ไม่เผาไม่เผา พี่เขาชงให้หวานหวานเลยอ่ะ
ไอหนึ่งกินมะนาว
ทำไมแกล้งเพื่อนกูมีแรงวะ
เดี๋ยวเอาน้ำรดมือน้ำรดมือ น้ำรดมือน้ำรดมือ
เรากำลังจะเจอจากปัญหา เพราะว่าตอนนี้เราถึงแค่ซำกกโดนที่มันเป็นซำที่4เองมั้ง แล้วมันต้องผ่านอีก2ซำซึ่งโหดที่สุด แล้วเรามีเวลาอีกแค่ชั่วโมงครึ่ง
ตอนนี้4 โมงครึ่ง
แล้วหน้านี้แม่งมืดไวมาก กูว่าซำสุดท้ายอ่ะ แคบชัน มืดทึบ แล้วเราจะเจอฟ้ามืดด้วย อันเนี้ยของจริงไม่มุก เรากำลังคิดว่าเราต้องการไฟฉาย
และเมื่อกี้เห็นพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าพอฟ้ามืดเนี่ย สัตว์มันจะออกมา เราก็จะได้ดู night safari กันที่นี่
เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วต้องลุยกันแล้วเนาะ
แต่ว่าเหมือนพี่มันจะมีกลุ่มหนึ่งเขาก็รอเราอยู่หลังแปรเหมือนกัน รอช่วยรออะไรแบบนี้
พร้อมกันหรือยังอ่ะ
เฮ้ย เส
นี่ผมเพิ่งขึ้นลงมาดูพวกคุณอีกแล้วเนี่ย ฮะ
สุดยอด
พร้อมกันหรือยัง มีเวลาเหลืออีกแค่นิดเดียวผมว่าเราเปลี่ยนจากเดินเนี่ย เป็นวิ่ง
เฮ้ย
ไป
นี่เสวิ่ง
แผนแล้วกูดูแย่
วิ่งไงวิ่งไปไหนอ่ะวิ่งดิ
วิ่งดิวิ่งต่อดิ วิ่งต่อดิ
เริ่มมืดแล้วครับครึ่งชั่วโมงก็จะมืดแล้วครับ ต้องเร่งฝีเท้าไม่งั้นมืดแล้วเดินลำบาก ไฟฉายก็ไม่มี
แยกย้ายกันนอน
เฮ้ยเฮียเนี่ย สังเกตไหมเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ยพอตกกลางคืนแม่งหายทุกที
ไปถอดหัวออกแน่เลยถอดหัวก็ไส้
ไม่ใช่กระสือ
ยังไงวะ
เฮ้ยแต่เราคิดก่อนว่าเรามาต่างถิ่นต่างจังหวัดอันนี้เป็นป่าเป็นเขาด้วยซีเรียสนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเราเดินขึ้นมาเนี่ยเปิดไฟขนาดนี้มันมืดแล้ว เราก็บอกให้เดินเกาะกลุ่มกันไว้นะกูว่าเช็คสักหน่อยดีกว่าว่ามันยังอยู่จริงหรือเปล่านะไปถามพี่ทีมงานไปเช็คดูหาพี่มึงไปพี่มึงจะแทนนะเนี่ย ฮะ
แต่พูดจริงนะเว้ยลองมาถกกันแบบซีเรียสดิ ตอนกลางคืนอ่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนแม่งหายทุกทีนะเว้ย แล้วมันมาโผล่แบบ เช้าๆอะไรแบบเนี้ย
มันนอนไวเปล่า
มันนอนไอะอย่างเมื่อคืนมันนอนกับใคร
นอน
ไม่นอนกับกู
นอนกู
แล้วมึงพลิกไปมึงเจอมันป่ะ
เจอเหี้ยมันนอนเหมือนนอนคนเดียวอ่ะ
แล้วมึงเจอมันอีกทีเมื่อไหร่
มันลุกไปห้องน้ำ
คือกูจะรู้ว่ามันอยู่เมื่อกูได้กลิ่นอ่ะ กลิ่นมันจะเหม็นๆเน่าๆหน่อย
ได้กลิ่นเนี่ย
พักหลังอ่ะ กลางคืนเนี่ยมันแบบ หายหายมามา หายหายมามาหายหายมามา
แล้วหลายๆทีเว้ยแบบกูอยู่ในห้องอ่ะ แล้วมันมาอยู่ข้างหลังกูไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลย จริงๆหลายทีแล้ว
ไอ้บ้านที่เราไปพักข้างล่างป่ะ ใช่ป่ะ
ข้างล่างเมื่อวานก็เป็น
เมื่อวานใช่ป่ะไม่มีประตูประตูหลุดห้องนั้นอ่ะไม่มีประตู
กูมีความเชื่อหนึ่งเว้ย
ว่า
ซึ่ง กูเป็นโต้โผเองกูมีความเชื่อว่า
เฮ้ยเฮียมึงล่วงไปในงานช้างเลยเนี่ย มึงล่วงไปในงานช้างอีเฮียเลยเนี่ย
หาใคร
หายต้าเหี่ยว
หามันหายก็มันหายอีกแล้วกูมึงอาจจะไม่เชื่อก็ได้กูเป็นโต้โผเองกูเป็นคนที่มีความเชื่อว่าไอ้เชี่ยต้าแม่งตายไปแล้วแต่แม่งไม่รู้ตัวเดี๋ยวอย่าให้กูจับได้
เฮ้ยมึงโอ้โหตายเลยไอ้สัตว์หนักไปเปล่า
อะไร
ไอ้เหี้ยใช้คำว่าถอดจิตดีกว่า
ถอดจิตเหรอ
ถอดจิตดีกว่าไอ้เหี้ยนี่มันลอย
ช่วยกันจับไหมช่วยกันจับไหมว่ามันผิดสังเกตคือถ้ามันมาอย่าแซงตกใจไปล่ะแต่พยายามแบบจับสังเกตมาให้ได้
ดูดิว่าเรามันอยู่กับเรา
มันเป็นคนปกติหรือเปล่า
คือบางทีกูเคยได้ยินมาเว้ยว่าการที่บางทีคนเราเปิดประตูไงเปิดประตูหรือว่าตอบรับอ่ะหรือว่าทักอ่ะมันจะเข้าตัวไง ถ้ามันเป็นจริงอ่ะหรือว่ามันไม่ได้อยู่ที่ภพนี้แล้วอ่ะเราอย่าไปคุยกับมัน
เอาไงอ่ะ
เอาไงไปกินหมูกระทะแหละแล้วก็พยายาม
สังเกตมัน
สังเกตพฤติกรรมแล้วเอามาแชร์กันดีกว่าเอามาแชร์กันแต่เรื่องนี้กูไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของอนบ เรื่องอนบเรื่องทศพลเรื่อง
โอ้โหชื่อเลย
โอ้ไอ้กิติศักดิ์ไม่ประสาน15055
อุ้ยสัตว์ ที่บอกยันเลขรหัส
ไปไปไปกินหมูกระทะอยู่3 โล
เออแบตจะหมดแล้วด้วยโทรศัพท์เนี่ย